บางครั้งฉันตื่นขึ้นมา แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันรู้สึกกลัว ฉันเหงา ฉันเปล่าเปลี่ยว ฉันเดียวดาย และฉันรู้ว่า นี่ไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกแย่ๆในชีวิต แต่เป็นตัวตนของฉัน ที่ขาดหายไป เป็นตัวตนที่ว่างเปล่า ขาดความรัก ขาดความหวัง ขาดพลังใจ ที่จะลุกขึ้นเดินต่อไปในแต่ละวัน ฉันจึงอยู่เงียบๆสักครู่หนึ่ง เพื่ออธิษฐานและเปิดใจ เพื่อให้ห้องมืดแห่งใจนี้ ได้มีแสงสว่างส่องเข้ามา เป็นแสงที่อบอุ่น เป็นแสงที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นแสงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉันรู้ว่าพระจะช่วยฉันเสมอ โดยเฉพาะในยามที่ชีวิตตกต่ำอย่างที่สุด เพราะพระองค์ตรัสว่า ท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเราเถิด เราจะให้ท่านได้พักผ่อน พระเจ้าข้า ลูกอยากที่จะพักผ่อนอย่างสงบกับพระองค์ เพราะแอกของลูกมันช่างหนัก และภาระของลูกมีมากมายเหลือจะทน แต่พระองค์กลับเตือนใจลูก ไม่ให้ทิ้งแอกและภาระต่างๆไว้เบื้องหลัง แต่พระองค์จะเดินเคียงข้างลูก ร่วมแบกแอกและความทุกข์เข็ญในชีวิต ดังเช่นพระองค์ทรงแบกกางเขน เพื่อเป็นแบบอย่างของความรัก และความอดทนในชีวิต พระเจ้าข้า โปรดช่วยลูกให้มีความเพียรทน ให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ในการฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคในชีวิต โดยมีพระองค์ทรงช่วยเหลืออยู่เสมอด้วยเทอญ อาเมน